ครับที่นี่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอก็คือเจ้า Yamaha.YZF.R3 นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนครับรถเป็นสภาพสวยเป็นยังไงนะครับ คันนี้สีเดิมเป็นสีขาวนะครับมีการ wrap สติกเกอร์เป็นลายกันดั้มนะครับ ยางยังใหม่ๆนะครับเป็นยางลายสายฟ้านะครับคันนี้วิ่งมาไม่เยอะสภาพโดยรวมนี่สวยมากนะครับดูจากท่อแล้วบอกเลยว่ากริบมากๆโยชิมุระครับท่อโยชิมุระสำหรับเจ้า R3 คันนี้เด็ดมากเลยนะครับ ยางใหม่ๆเต็มๆนะครับไมล์วิ่งมาไม่เยอะนะครับเข้าคันนี้ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวนะครับไมล์คันนี้วิ่งมาแล้ว 28,947 กิโลนะครับสำหรับคันนี้ปี 2017 นะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับเป็นยังไง โอ้โหบอกเลยว่าเสียงนิ่มมากนะครับ ไม่มีความรำคาญใจแน่นอนครับเสียงนิ่มมาก กับเจ้าโยชิมุระนะครับ การขับขี่ครับ ผมบอกเลยนะครับว่านิ่มมากๆเสียงท่อก็ไม่รำคาญหูนะครับ บอกเลย รายละเอียดสำหรับเจ้าคันนี้นะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วช่วยกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับช่องของ BigBike-RoiEt นะครับขอบคุณมากครับสำหรับ